สวัสดีจ้ะครม.คุยเรื่องMentมาอีกแล้วต่ำเตี้ยเลี่ยดินลงไปทุกวันตอนนี้มีเก้าอี้นี่ให้กูนั่งพื้นแล้ว
ก็บอกว่าอยากฉีกไง
เลยกูจะฉีกขามึงเลยเดี๋ยวก่อนมาโปรดิวเซอร์แป้งกับตากล้องเกม
โอเคครับคำถามแรกครับผู้หญิงที่จีบผมเนี่ยเขาบอกว่าชอบคนที่มีความอดทนสูง
อ่า
ถ้าผมบอกว่าผมเชียร์แมนยูเขาจะชอบผมไหมครับ หลายปีแล้วนะ
ทีมมึงดี บาร์เซโลนามึงดีแล้วว่ากันเถอะ เออเถียงกูสิ
โอ้ย
ฉันว่านะแกต้องสมหวังในความรักแน่นอนเลย
ฮะ อืม
บอกเข้าไปมีแค่สองอย่างแล้วแหละที่อดทนได้มากกว่าก็คือมีแฟนแมนยูใช่ไหมที่อดทนใช่ไหมและแฟนบาร์ซ่าใช่ไหม
อ่าฮะ เออเริ่มแล้ว
อีกอีกอย่างที่อดทนที่สุดคือคนไทย
ข้ออื่นเลย
ไปสิรีบไปสิรีบนี่กูพูดไปกูก็สั่นๆนะเนี่ย
ข้ออื่นข้ออื่นข้ออื่น
จากคุณมาร์คอยากทราบครับถ้าไม่อยากช่วยตอบหน่อยขนตูดมีไว้ทำไมครับอยากรู้จริงๆ
คำถามนี้ที่ถามมาขอบคุณมากเจ๊จะไม่ตอบเองอ่ะโปรดิวเซอร์แป้งตอบ
โอ้ยขี้เป็นลาย
ตกแต่งลายขี้
โอเคหนักแล้วหนักขึ้นทุกวันรายการกูเออ
เฮ้ยมันมีมันมีความรู้มันมีความรู้
มีเหรอ
ต้องมีความรู้ด้วยเรื่องขนตูดเนี่ย
อืม มีอ่ะอพลเขาบอกว่าขนตูดเนี่ยมันมีไว้กันการเสียดสีขณะวิ่งหรือเดินซึ่งจุดไหนมีการเสียดสีบ่อยมันจะมีขนขึ้น
อ่าแป๊บนึงนะในร่างกายเราที่เยอะที่สุดคือหัวเอาหัวไปถูไปไถกับอะไรเหรอ
เอาแบบมันเป็นเส้นผมเพื่อความสวยงาม
อ๋อ
ผมกับหนวด texture ไม่เหมือนกันจริง
ใช่
อ่า
ๆผมกับขนตรงนั้นน่ะ texture ไม่เหมือนกัน
ตรงไหน
ขนแขน
ใช่
น่าโอเคใกล้แล้วกูว่าต้องเดี๋ยวขึ้นชอชิงไว้ด้วยนะ
อืม
รายการต่อไปนี้เป็นรายการเฉพาะผู้ใหญ่ เด็กและเยาวชนไม่ควรรับชม
เขาว่าขี้ดูดออกเลยนะสงสารเขาเผื่อคนกินข้าวอยู่
ต้องยี่สิบแล้วล่ะไม่เป็นไรแค่พูดเรื่องขี้ไม่ถึงกระทบกับข้าวหรอก
เอ้ยครับเมื่อกี้ ไอ้เกอร์ข้างหลังกำลังกินขี้อยู่เลยนะ
แล้วแต่
ข้าว
อ่ะ
ก็ตัดออกไงก็ตุ๊ดคำว่าขี้แล้วเอารูปขี้ใส่ก็ได้เออเออนะ
อ่าใช่
คอมเมนต์ต่อไปไปวัดกับย่าที่ไรรองเท้าหายทุกทีจะทำยังไงเอาเข้าไปในศาลาก็กลัวเขาโดนว่า
จะหายจริงนะวันก่อนเมื่อสมัยเด็กๆฉันไปอ่ะสามคู่อ่ะ
เจ๊เอารองเท้าไปทำไมทั้งสามคู่
ไม่กูไปเอาของเขามา
เอาไปสุดโอ้
ใช่
โห
สมัยก่อนนะพวกเทวินสกอร์เนี่ยโอ้โหฮิตมากเลยไอ้บ้าจริงๆมันก็สมัยนี้มันไอ้นี่ได้นี่ถอดแล้วก็ให้คนเฝ้าไว้สลับกันเข้าไปอ่า
แล้วถ้าอยากเข้าไปไหว้พระพร้อมกัน
ใส่กระเป๋ากางเกงเข้าไปด้วย
อ๋อเหน็บไปเลย
เหน็บเข้าไปด้วยเกิดมีคนบอกรองเท้าของต่ำก็ด่าเขาไปเลยต่ำหาแล้วกูใส่ขึ้นเครื่องบินมาแล้ว
แน
นี่
อืม
่
แล้วก็สักพักเจอเจ้าอาวาสไล่ออกจากโบสถ์นั่นแหละไม่งั้นท้ายดีนะลงจากรถอะถอดไปในรถเลยเดินตีนเปล่าเข้าไป
เลยไหม
เออความเพียรเพียร
ถูกต้อง
อ่ะไปเลือกใช้เอานะคะ
ยังจะให้เขาเลือกใช้อีกเหรอ มันใช้ได้เหรออย่างนี้
อ่ะคอมเมนต์ต่อไปก่อนที่จะมี Facebook Twitter คนส่วนใหญ่เขาไประบายความน้อยอกน้อยใจที่ไหนกันหรอ
เออสมัยก่อนก็ต้องเพื่อนไหมก็ต้องเพื่อนเลยโทรศัพท์โทรศัพท์บ้านอะ
อืม
สมัยก่อน
เอ้ยเมื่อก่อนผมรู้ผมรู้
ยังไง
กำแพงห้องน้ำ
เออ
มึงนี่เองอ๋อที่เขียนไว้นะรู้แล้วมึงจะอ่านอ่านหาพ่อมึงเหรอ
ที่เขียนนะ
เออรักน้องออยสี่ทับหก
เอออะไรอย่างนั้นเกลียดอีแป้งว่ะอะไรเงี้ย
อ่าที่ชื่อเพื่อน
เขาเขียน
ไอไอเกมเขียนอ่าแล้วมันเพื่อนกันให้มันตีกันเอง <laughs> ก็ต้องเพื่อนต้องเพื่อนสมัยก่อนนี่เพื่อนจะมีความสำคัญในชีวิตของเรามากแต่ยุคปัจจุบันอ่ะมันก็อย่างที่บอกไปสมัยนี้ก็ตึ้งตึ้งตึ้งดึงตึ้งดึงเอาเออมันก็อาจจะแบบห่างหายกันไปแต่ก็ก็มีดีมีเสียเนาะสมัยนี้
อืม
Facebook บางทีบางคนโอ้โหบ่นแบบบ่นไม่พักอ่ะบ่นจนเพื่อนในชีวิตจริงต้อง
อืม
unfollow กันอ่ะเออเพราะฉะนั้นก็
หนึ่งนาทีสี่ร้อย status
อะไรแบบนั้นก็ต้องระมัดระวังอันนี้คนอื่น
อืม
คำถามจากคุณสุภกิจ X เจ๊ครับผมอยากรู้ว่าเวลาจบเกมแล้วโค้ชจับมือกันเขาพูดว่าอะไรนะครับ
อ่าน่าจะแบบอย่างภาษาอังกฤษนี่ได้ไหม
พอได้พอได้พอได้
Yellow
อีโต้
<laughs> นี่แหละและที่มันทำหน้าเบือนใส่กันเพราะมันหักมุกกันอย่างนี้แหละ เออและที่ล่าสุดที่ซิเมโอเน่ไม่จับมือกับคล็อปเพราะคล็อปเคยหักมุกซิเมโอเน่อย่างนี้
<laughs> อ๋อโยนอย่างนี้เหมือนกัน
ซิเมโอเน่บอกกูไม่เล่นกับมึงแล้ว
อ๋อ
อ่าคอมเมนต์ต่อไป พนักงานที่พูดประชาสัมพันธ์ในห้าง ไม่มีใครเตือนเขาจริงๆหรอว่ามันฟังไม่รู้เรื่อง
ไม่มีเลยเปอร์เซ็นต์จะไม่มีการรุ่นเปอร์เซ็นต์เป็นนี้รถจนได้หมายเลขทะเบียนสามสี่สี่สองสี่หกศูนย์ถูกเขียนนอนนั่นจะรถไปแล้วฟังรู้เรื่องกันไหมเนี่ยเจ้าของรถมันก็ไม่ไปที่รถเพิ่งพูดอย่างนี้แหละก็พูดไปเลยเฮ้ยรถมึงอ่ะหนึ่งกคสามสี่สองแปดอ่ะแม่งจอดขวางทางชาวบ้านเขาไอเวนไปเลื่อน
เอ้ย อ่า โอ้ด่าด้วย
พูดอย่างนี้เขาจะได้เข้าใจคุณอย่าไปแบบมันฟังไม่รู้เรื่อง
เออ
ฟังแล้วอยากเอาเอ็มร้อยไปให้ <laughs> ไม่รู้นั่งตาปึ้ง
<laughs> แล้วไม่ได้ให้ยื่นให้เลยนะเฟี้ยงให้ด้วย
อ่อนแรง
<laughs> จะได้มีสติขึ้นมาหน่อยจริงๆก็อาจจะอยากให้มันพูดเพราะแต่บางทีมันไม่
อืม
practical หรือมันใช้งานไม่ได้อาจจะต้องแบบเน้นหน่อยเรื่องเร่งด่วนบางทีอะนึกออกไหมมีเด็กหายมีเด็กหายเฮ้ยลูกใครวะเนี่ยมึงมาดูดิเนี่ยอยู่ตรงกูเนี่ยประชาสัมพันธ์เนี่ยเร็วเร็วเร็วลูกใครไม่งั้นขายทอดตลาดนะอะไรเงี้ยก็เป็นแก๊งรักเด็กไปซะอะไรเงี้ย
อ่ะ เร่งด่วน จริง
<laughs> เอาไปคอมเมนต์ต่อไปเถอะ จากคุณชัยวัฒน์จันทาสี
ระวังขาดไม่ได้เหรอ
ขารอแห้งไง
อ๋อ
ทำไมเวลาทะเลาะกันต้องบล็อกเฟซบล็อกไลน์แล้วต้องยืมโทรศัพท์เพื่อนสอง
เออไปทำให้ลำบากทำไม
อืม
เออ
ไม่บล็อกแต่แรกก็จบแล้ว
เคย boxing แล้วแต่ว่าตำรวจจับเขาทะเลาะกันแล้ว boxing กันเลยก็เลยต้องไปบล็อกไลน์บล็อกเฟซแล้วก็ยืมโทรศัพท์เพื่อนสองอันนี้ไม่น่าใช่คอมเมนต์ของคุณอะไรคุณอะไรชัยวัฒน์น่าจะคุณแป้งหรือเปล่า
แน่
น่าจะมึงแหละแป้งดูแล้วมึงเปลี่ยนชื่อมาใช่ไหม
เดี๋ยวเป็นอันนี้เป็นอังคารทาสี
เป็นอาการดาสิ
ก็ทางที่ดีนะถ้าอยากจะส่องเขานะก็ไม่ต้องไปบล็อกเขาเข้าใจว่าน้อยใจหรือหงุดหงิดย้ายเขามาง้อเงี้ยบล็อกไปแล้วก็บางทีเขาก็ไม่รู้ตัวไงคือบอกเขาไปเลยกูหงุดหงิดอยู่กูไม่ชอบนะแล้วกูเราจะบล็อกเฟซมึงด้วยถ้าเขาเฉยๆก็ตามนั้นก็บล็อกไป แปลแปลว่าตามนั้นแหละเราก็ต้องอดทนแล้ว
ต่อไปคุณกิติทัศน์ม้าลายตัวสีดำลายสีขาวหรือตัวสีขาวลายสีดำ
เอาแล้วไง อย่างแล้วไง เอาแล้ว
เออว่ะแต่มันค่อนข้างจะสม่ำเสมอนะมีเบอร์กรมปศุสัตว์หรือแบบกระทรวงแบบอะไรก่อนการท่องเที่ยวไหมเผื่อเขาขอข้อมูลเขาหน่อย
ที่ผมว่านะ
เออมึงไหนว่างเนี่ยพี่เกม
สีเหลือง
Yellow
อ่า
โอเคค่ะ ตามนั้นนะคะ คอมเมนต์ต่อไป อันนี้เป็นน่าจะเป็นปัญหาของทุกคน ทำไมการปวดขี้ที่โรงเรียนถึงต้องเป็นเรื่องที่โดนล้อ ไปขี้มาเหรอ
เราอาจจะรู้สึกไปเอง
อ่า
อืม
คือมันจะโดนล้อกันนะถ้ามึงขี้แตกอ่ะเพราะนั้นไปขี้เถอะเนี่ยวันนี้วนไอพีเนี่ยวนเวียนอยู่กับขี้เนี่ยหลายรอบแล้วแต่ว่าสมัยเด็กไงนึกออกไหมมันก็ล้อไปเรื่อยอ่ะเพื่อนมันก็ล้อไปเรื่อยเฮ้ย
อ่า
กางเกงมึงตัวเล็กจังวะ
อ่
เอ๊ะ
เฮ้ยรัดตูด
า
เอ๊ะ
หรือแบบเฮ้ยเสื้อมึงเหม็นจังวะอะไรเงี้ยเสื้อ
อ่า
เอ๊ะ
มึงสีไม่ขาวสะอาดใสเลยใช้โอโม่เปล่าวะอะไรเงี้ยปวดขี้อ่ะไปขี้มาอะไรเงี้ยก็หาเรื่องล้อเพื่อนมันอยากมีปฏิสัมพันธ์กับเรา
อ๋อเขาสนใจเรา
อ่ามองอย่างนี้
เขาสนใจเราใครที่บอกว่าเราปวดขี้เหรอเนี่ยเขาสนใจเราทันทีเลยลองหาดูในชีวิตอ่ะต้องคำนี้ด้วยนะปวดขี้เหรอ
อันนี้
อืม
เนี่ยเขาชอบเรา
เขาใส่ใจ
เขาใส่ใจ
君の虜になってし
โอ้ย
อ่ะคอมเมนต์ต่อไปเก้าอี้ที่มีทุกบ้านมันนั่งก็ไม่สบายนอนก็ไม่สบายแต่ทำไมแม่ถึงชอบมันมากนัก
อ๋อเก้าอี้ไม้แบบเหมือนไม้สักไม้อะไรก็มาต่อเป็นแบบเป็นพื้นราบๆ
ใช่
เหมือนเป็นโซฟาที่ทำจากไม้
แข็งๆพนักแข็งๆจริงๆสมัยก่อนอ่ะอันนี้อาจจะเป็นสาระนิดนึงสมัยก่อนมันอาจจะเป็นที่นอนด้วยไงเขาก็ปูเป็นปูฟูกบางๆปูอะไรอย่างนี้แล้วก็นอนตรงนั้นลุกตรงนั้นนั่งตรงนั้นเพราะดีคนแก่เขาไม่สะดวกกับการเดินไปเดินมาห้องนอนอะไรอย่างนี้
มีฟูก
one stop service นอนกินนั่งคุยอยู่ตรงนี้หมดซึ่งแม่งก็ไม่สบายจริงปวดหลังไปหมดแต่คนแก่คือเขาปวดทั้งทุกอย่างไงในตัวเขาเลยไม่รู้สึกว่าเออปวดหลังจังเว้ยอะไรเงี้ยมันมัน
อ่า
อ่า
ปวดไปหมดแล้วทั้งตัวเพราะว่าจริงๆสมัยก่อนฉันก็มีเด็กๆมีอย่างเงี้ยเหมือนกันหน้าตาอย่างนี้เลยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันนั่งไม่สบายเลยว่ะ
มีแค่หมอนก็นอนได้แล้ว
แล้วหมอนต้องเป็นหมอนสามเหลี่ยมด้วยนะ
ใช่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 
โอ้โห
<laughs> แล้วหมอนสามเหลี่ยมเนี่ยคือกูจะยังไงให้มันได้เหลี่ยม
ไม่เหมาะกับการนอนอย่างยิ่ง
เอนก็ปวดเอวข้างนี้ไอ้ข้าจะนอนก็สูงเกินไปอีกตกมาคอเคอหักอีกเขาถึงเรียกหมอนอิงไงใช้อิงใช้อิงแบบเท่ๆอย่างงี้ไม่งั้น
เรียกได้ว่าเป็นเก้าอี้ที่มีทุกบ้านอืม
พร้อมกับหมอนที่มีทุกที่
อืม
บ้านพวกแกมีไหมทางบ้านน่าจะมีใช่ไหมต้องหลายคนต้องมี
จากคุณสิริพงษ์คุ อ่ะคุณสิริพงษ์นะคะ
น่าจะตกภาษาไทยมาทีมงานกูเนี่ยดูทรงแล้ว
ถ้าเรานั่งอยู่แล้วเราบอกเพื่อนว่าให้นั่งก่อนเราต้องลุกขึ้นเพื่อที่จะให้เพื่อนนั่งทีหลังไหมครับ
โอ้ยลำบากจริง
นี่ตลกล็อกคลาสสิกเลยนะ อ่ะนั่งก่อนนะฮะเอาคุณก็ลุกเซ่อ่ะทำไมอ่ะผมจะได้นั่งก่อนเฮ้ไปไปนี่ตลกคาเฟ่ดูแล้วดูทรงแล้ว
เอ๊ะ
รู้เลยว่ามามาจากพระรามเก้าคาเฟ่
เออน่าน่าจะดูเยอะดูม้วนเดียวกูด้วยเผลอๆ
อืม เจครับตอนนี้ใบกระท่อมถูกกฎหมายแล้วส่วนยาแก้ไอก็ถูกกฎหมายน้ำอัดลมโค้กก็ถูกกฎหมายแต่ทำไมสามอย่างนี้มารวมกันมันถึงผิดกฎหมาย
แล้วอัตราส่วนเท่าไหร่มึงพิมพ์มาบอกด้วยนะทางบ้านจะได้พลิ้วไปด้วยกัน
โอ้ ไป เยาวชนอย่าไปทำตามเด้อ
เอออย่าไปทำตามเด้อยังไงใส่อัตราส่วนให้พอดีนะไม่งั้นวิ่งนะบอกนะแล้วพยายามอย่าโดนแอร์โดนแอร์แล้วมันลง
เออ เอ๊ะทำไมเรารู้ดีจัง
ทำไมรู้อ่ะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเล่าให้ฟัง
อ๋ออ่าอ่านพันทิปมา
อ๋อ
ใช่ใช่เพื่อนชื่อนิกเกนาเล่าให้ฟัง
อ่าน่ะไม่ไม่เกี่ยวแล้ว
เออเออ
ไม่เกี่ยวแล้ว
ไปสิคำถามต่อไปที่เอาที่ถูกกฎหมายมาคุย
หมดแล้วจบแค่นี้
เอาหมดแล้วเหรอ
ใช่
โล่งใจโล่งใจเออก็อย่าลืมนะคอมเมนต์เข้ามาแล้วกันแล้วติดแฮชแท็กครมมาด้วยให้โปรดิวเซอร์แป้งกับตากล้องเกมไปหามาพูดคุยเมามอยไม่มีสาระหลังจากนี้จะไม่มีสาระอีกเลยครมนะเพราะเราเคยลองมีสาระแล้วไม่ work เพราะนั้นเราจะไปทาง way นี้เลยไม่มีสาระใดๆทั้งสิ้นนะลองถามลองคอมเมนต์เข้ามาแล้วกันและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยสี่ช่องทางข้างหน้าเจ๊ตรงนี้นะจ๊ะฝากด้วยนะ Facebook YouTube TikTok ไอ จี กับเจ๊ดำ Official นั่นเองนะจ๊ะส่วนวันนี้ไปเว้ย